ข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ บอกว่าให้ I แทนเซตของจำนวนเต็ม แล้วก็มีฟังก์ชัน fx นะฮะ ซึ่งมีหน้าตาเป็นพหุนาม เป็นเศษส่วนของพหุนามนะฮะ โดยที่ ab เป็นจำนวนเต็มนะฮะ แล้วก็บอกว่าเซต A เนี่ยก็คือเซตของคู่อันดับ ab โดยที่ เอฟ สาม เป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็ B คือเซตที่เป็นคู่อันดับของจำนวนเต็มเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ square root ของตัวนี้เนี่ยมีค่าน้อยกว่า สาม ให้หาจำนวนสมาชิกของ A intersect B นะฮะ ตอนแรกไปดูสมาชิกของเซต A ก่อน เซต A เนี่ยก็คือคู่อันดับคือเซตของจำนวนคู่อันดับของจำนวนเต็ม โดยที่ เอฟ สาม เป็นศูนย์ ก็ไปดูนะฮะ เอฟ สาม เป็นศูนย์นี่มันแปลว่าอะไร เอฟ สาม เป็นศูนย์ก็คือแทนค่าตัวพวกนี้ด้วยสามใช่ไหมแทน x ด้วยสาม สามกำลังสี่ก็เท่าไหร่ฮะ แปดสิบเอ็ด ลบกับแทน x ด้วยสาม เก้าคูณสองก็เป็นสิบแปด x ด้วยสามก็เป็นอะไรฮะ บวก สาม เอ กำลังสอง ลบเจ็ดสิบห้า ส่วนตัวล่างแทน x ด้วยสาม สามกำลังห้าก็คือ สองร้อยสี่สิบสาม บวก b กำลังสอง x x เป็นสามก็เป็น สาม b กำลังสอง ลบสองร้อยเจ็ดสิบเท่ากับศูนย์นะฮะ จัดรูปสวยๆหน่อย อันนี้ก็จะกลายเป็น สาม เอ กำลังสอง ลบกับเท่าไหร่ เอ่อ คิดออกมาแล้วจะได้สิบสอง นะฮะ ส่วนตัวข้างล่างก็คือ สาม บี กำลังสอง ลบด้วย ลบด้วยเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเจ็ดปะ เออ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ เท่าศูนย์ อ่า ทีนี้มันมีสามอยู่นะ ทุกเทอมหารที่สามลงตัวหมด เพราะฉะนั้นสามหารตลอดเลยนะฮะ เอาสามหารตลอดทั้งสองฝั่งก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบสี่ ส่วนด้วย b กำลังสองลบเก้าเท่ากับศูนย์นะฮะ แปลว่า a ลบสอง a บวกสอง ส่วนด้วย b บวกสาม b ลบสาม เท่ากับศูนย์ อ่า เพราะฉะนั้น a ต้องเป็นอะไรฮะ a จะต้องเป็นสอง หรือไม่ก็ลบสอง ส่วน b เนี่ย เป็นอะไรก็ได้นะฮะ ที่ไม่ใช่ลบสามกับสาม เพราะถ้าเป็นแล้วส่วนเป็นศูนย์นะฮะ ไม่นิยามเลย เพราะฉะนั้น b เป็นอะไรได้หมดเลยนะฮะ แต่ขอแค่ให้ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์ แล้วแทนค่าเข้าไปมันก็เท่ากับศูนย์อยู่ดีใช่ไหมเพราะตัวบนมันศูนย์ไง พอตัวบนมันศูนย์ ศูนย์ส่วนอะไรก็ศูนย์หมด ขอแค่ข้างล่างไม่ศูนย์ก็พอ นั่นก็คือเงื่อนไขนี้ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเซต A ใหญ่เนี่ยนะฮะ มันเป็นเซตที่มีสมาชิกสองแบบนะฮะ แต่ไม่ใช่มีแค่สองตัวนะ มีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือ สอง บี นะฮะ โดยที่ b ไม่เท่ากับ สาม หรือลบสาม แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ a เป็นลบสองก็ได้ใช่ไหม ก็ union กับลบสอง b นะฮะ โดยที่ b ก็ไม่ใช่ลบสามกับสาม อ่า นี่คือเงื่อนไขของ A นะฮะ ต่อไปเรามาดูตัว B บ้าง B เขาบอกว่ามันคือเซตนี้ใช่ไหมเซตนี้ก็คืออะไรฮะกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของ B นะฮะ B เนี่ยเขามีเงื่อนไข นี่จบไปแล้วนะ มาดู B ต่อ square root a กำลังสองลบสอง ab บวก b กำลังสองน้อยกว่าสามนะฮะ ตัวนี้ก็คือ square root ของอะไร a ลบ b ทั้งหมด ยกกำลังสองน้อยกว่าสาม square root เจอกำลังสองหมด ออกมาก็กลายเป็น a ลบ b น้อยกว่าสามนะฮะ ซึ่งอันนี้ยังไม่ถูกต้อง และที่ถูกต้องนะฮะจำไว้เลย อะไรที่ออกมาจากรากอันดับคู่นะฮะ มันจะต้องใส่ absolute เสมอ มันเป็นลบไม่ได้นะฮะอ่าเพราะฉะนั้น absolute a ลบ b น้อยกว่าสามเอ๊ะ การที่ absolute น้อยกว่าความหมายของมันก็คืออะไรฮะ ก็คือลบสามจะน้อยกว่า a ลบ b แล้วก็น้อยกว่าสามนะฮะ อีกความสัมพันธ์แบบนี้ต้องฉีดเข้าเส้นเลือดให้จำให้ได้เลยนะครับว่าไปไปมามากลับกลับไปไปกลับมายังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นเซต B เนี่ยก็คือเซตของคู่อันดับ เอ บี โดยที่มีการสอดคล้องกับเงื่อนไขก็คือว่าเอา a ลบ b แล้วจะต้องมีค่าอยู่ระหว่างลบสามกับสามเยอะนะฮะ มีเยอะพอควรแต่ไม่ได้มีเยอะมาก คือเยอะคือนับได้นะ เรารู้ว่ามีกี่ตัวนะฮะ แต่อาจจะเยอะหน่อย แต่โจทย์เขาใจดีนะฮะ เขาบอกว่าเขาให้หาเอามา intersection คือถ้าไม่ให้ intersect เนี่ยคือโจทย์ใจร้าย อันนี้โจทย์บอกให้เอามา intersect ก็คือโจทย์ใจดี ทำไมถึงใจดี เพราะว่าเงื่อนไขของ a ลบ b อยู่ระหว่างลบสามกับสามเนี่ยมีเยอะแยะ แต่ถ้าเอามา intersect กันแปลว่าเงื่อนไขนี้ต้องเกี่ยวด้วย เงื่อนไขนี้เกี่ยวแปลว่า a ต้องเป็นอะไรเท่านั้น เออ a ต้องเป็นสองหรือไม่ก็ลบสองเท่านั้นนะฮะ แล้วถ้า b เป็นสามกับลบสามก็ให้ตัดทิ้งไป เพราะว่ามันต้องไม่เอาอะตัวนี้ไม่เอานะ เพราะฉะนั้นเรามาเพียงพอที่จะดูนะฮะว่า A intersect B นะฮะ ก็คือดู A ที่เป็นสองก่อนนะ A เป็นสองก็ดูซิ B เป็นอะไรได้บ้างนะ A เป็นสองเริ่มเลย ไล่ไล่จากฝั่งที่ติดลบ ถ้าฝั่งที่ติดลบเนี่ยมันไม่ได้ เพราะเดี๋ยวลบลบเป็นบวก ถ้ามันติดลบมากเดี๋ยวมันจะเกิน ใช่ไหมฮะสองนี่ถ้าเป็นลบลบถ้าเป็น B เป็นลบหนึ่งก็สามก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่ศูนย์ สองหนึ่ง สองลบหนึ่งก็ยังอยู่ใช่ไหมสองลบหนึ่งนิดหนึ่งก็ยังอยู่ในช่วงนี้สองสองก็อยู่สองสาม สองสามได้ลบหนึ่งใช่ไหมถ้า A เป็นสอง B เป็นสามได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งอยู่ แต่เอาไม่ได้เพราะว่าสองสาม B ต้องไม่ใช่สามไง เพราะฉะนั้นสองสามไม่เอานะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่ไม่สอดคล้องกับ A เราก็ข้ามไป ก็ไปที่สองสี่จบ ต่อมามาดูฝั่งลบสอง ลบสองมีอะไรบ้าง ถ้านี้เป็นลบสองอ่ะดูไล่ไล่จากติดลบก่อนก็ได้ ลบสองลบอะไรต่อ ลบสองลบสี่ก็ได้ใช่ไหมฮะลบสองลบด้วยลบสี่ได้สองก็อยู่ ลบสองกับลบสามจับมาลบกันได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งก็อยู่ใช่ไหมลบสอง ลบ กับอะไร ลบสองก็ได้ก็อยู่ได้ศูนย์แต่อย่าลืมว่าอันนี้เอาไม่ได้นะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีเงื่อนไขของ A อยู่ว่า A บอกไว้ว่า B ต้องไม่เป็นอะไรลบสามนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เอาไม่ได้ครูเขียนเกินมานะฮะออกไปแล้วก็ลบสองลบหนึ่งแล้วก็ลบสอง ศูนย์อ่า ก็เรียบร้อยเพราะฉะนั้น A intersect B มีทั้งหมดกี่ตัว มีแปดตัวนะคะโจทย์ให้หาค่าของ N A intersect B ใช่ไหมซึ่งก็มีค่าเท่ากับ แปดนั่นเอง นะคะก็ตอบแปด